สหรัฐระงับวีซ่าถาวรคนไทยค่ะ แต่ใจเย็นๆก่อน วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านักเรียน วีซ่าทำงานชั่วคราวเนี่ยยังเดินทางเข้าสหรัฐได้ตามปกตินะคะ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยืนยันนะคะ ว่ามาตรการนี้กระทบเฉพาะวีซ่าพำนักถาวรหรือว่า Immigrant Visa เท่านั้นสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว บี วัน บี ทู วีซ่านักเรียน เอฟ วัน วีซ่าทำงานชั่วคราวเนี่ยยังมีแนวโน้มในการยื่นได้เดินทางได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าอาจจะถูกตรวจเข้มกว่าเดิมเท่านั้นเอง สหรัฐเนี่ยจะระงับการพิจารณาการออกวีซ่าถาวรสำหรับ เจ็ดสิบห้า ประเทศรวมไปถึงประเทศไทยด้วย เริ่มต้น ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะสาเหตุที่ระงับวีซ่าถาวรเนี่ยเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงระงับ รัฐบาลสหรัฐระบุนะคะว่ามันเป็นการคุมเข้มเรื่อง Public Charge พูดแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือสหรัฐเนี่ยไม่อยากให้ผู้ที่อพยพเข้าไปกลายไปเป็นภาระของรัฐ อย่างเช่น ต้องไปพึ่งพาสวัสดิการของรัฐบาล หรือการดูแลระยะยาวที่ใช้งบประมาณก็คือภาษีของชาวอเมริกันนั่นเอง คนที่กำลังยื่นหรือว่ารอผลวีซ่าถาวร อย่างเช่น อยากจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในสหรัฐแบบถาวรเนี่ย ตอนนี้ที่คุณยื่นขอวีซ่าไป ก็อาจจะกลายเป็นว่าเคสการยื่นของเราเนี่ยมันค้างไป หรือนัดสัมภาษณ์อาจจะถูกเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดนะคะ และบางรายงานระบุว่าถึงแม้ว่าเคสที่มีการอนุมัติวีซ่าไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้พิมพ์วีซ่าเนี่ยก็อาจจะถูกชะลอไปด้วย แต่สื่อสหรัฐระบุว่าการคัดกรองวีซ่าเนี่ยมันอาจจะเข้มงวดมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักฐานการเงิน ความน่าเชื่อถือของแผนเดินทาง ก็ต้องเตรียมตัวหนักขึ้นตามไปด้วยค่ะสำหรับ เจ็ดสิบห้า ประเทศที่ถูกแบนวีซ่าพำนักถาวรเนี่ยก็มีอยู่ในหลายภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซมาเลีย รัสเซีย อัฟกานิสถาน บราซิล อิหร่าน อิรัก อียิปต์ ไนจีเรีย ไทย เยเมน หรือแม้แต่กัมพูชา เมียนมา สปปลาว ก็โดนไปด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบห้า ประเทศ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าสหรัฐเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาอีก ไม่พลาดเหตุการณ์รอบโลกกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย CH7HDNews จินนี่ Voice